สุรศักดิ์มาแล้วพี่ไอ้ เฮ้ย ไปแล้วเปิดมาอีกแล้วครับสุรศักดิ์หลุดเดี่ยวๆเลยครับพี่ไอ้ เฮ้ย พี่ไอ้รับไม่ได้นะคะ ไปแล้วครับช้าไม่ได้เลยครับเปิดไปแล้วครับ โอเคพี่แตมส่งให้พี่ไอ้ พี่ไอ้เปิดขึ้นไปแล้วครับพี่โบ๊ทเฮ้ย ยังอยู่ติว เปิดมาไม่มีใครนะคะ เฮ้ยช้าไปนิดเดียวไม่งั้นเมื่อกี้ก็ ตวัดเข้าไปแล้วเอาคืนหลังนั่นแหละ โอเคพี่ไอ้ คุมเกมดีๆคุมเกมดีๆ เปิดไป เปิดไปแล้ว ติดสุรศักดิ์นะคะพี่เติ้ล โอเคติดมือพี่ไอ้นะคะ ติดมือพี่ไอ้ เปิดไปแล้วครับ ติดผู้เล่นสุรศักดิ์มนตรีตอนนี้ มาอีกแล้วสุรศักดิ์เก็บไปอีกแล้ว เก็บไปอีกแล้วมาอีกแล้ว ช่วยกัน ตอนนี้พี่แบงค์โอเค ยังติดที่พี่ไอซ์ เปิดขึ้นไป ติดหัวสุรศักดิ์กลับมาพี่แม่เก็บ เปิดข้าง เปิดมาแล้วพี่ไอซ์เฮ้ย มาดีดีได้ ได้ สู้ได้ พี่นัทพี่อินเดียเปิดไปแล้ว ถุงมาแล้วพี่อินเดีย โอเคถุงถุงถุง เบอร์27นี่คือเก็บลูกโหม่งสูงเฮ้ยไปแล้วช่วยกัน เฮ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่ไอ้รับสู้ได้ อือเฮ้ยชนคาน 5อย่านะคะอย่านะคะ อย่านะคะ ดีมากพี่ไอ้ทุบออก ไป25ไปอีกแล้วนะคะพี่จอร์จสู้ได้พี่ไอ้ เห็นไหม พี่ไอ้วันนี้แกตื่นเต้นแกตัดสินใจ ผิดพลาด จริง มาแล้วครับสู้กันเฮ้ย ลูกนี้พี่ไอโอเค ตามไปไรไม่เป็นไรสู้ต่อ ไปอีกแล้วครับ ช่วยหน่อย โอเค ผู้รักษาประตูทุ่มเทมากวันนี้ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วริมเส้นไอ้ท้าย หนึ่ง ดีพี่ไอวิ่งกลับมาทัน สองครั้งแล้วนะพี่ตับโดน <laughs> พี่ตับ โอ้โห โดนเสา เฮ้ย แบงค์เอ้ยติดพี่ไอ เคลียร์ออกไปโอ้ย เดือดชิบหายวะ โอ้โห กับผู้รักษาประตู ยังไง เอายังไง ไอ้ ประตูสุรศักดิ์นะคะ บิวเพื่อน เอ้ย ลื่นนะคะวันนี้สนามก็น่าจะยังแฉะอยู่ โอเค เอา ดีมากโอ้ยพี่ตับ โอ้โห สุรศักดิ์เปิดเข้ามาตรงกลาง โอ้ยวันนี้พี่ไอ ปัดออกไปด้านหลังนะคะ กลายเป็นลูกเตะมุม เปิดมาด้านนี้โอ้โหติดพี่โบ๊ท ประตูยังไง สะดุดอีก สนามมัน ยิงแบบนี้ ครับผม ระวัง ระวังกลับไป ได้สู้นั่นแหละครับไม่เป็นไรช่วยกัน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  ช่วยกันช่วยกัน พี่แบงค์ดักแล้วพี่แบงค์ดักแล้ว พี่ไอ้สู้ เอ้ย โอเค เฮ้ย อย่าให้ยิง เอ้ย มันอยู่ตรงกลาง สุรศักดิ์เปิดไปด้านข้างริมเส้น ริมเส้น บอลขึ้นมาสุรศักดิ์ หาช่องเข้าหาช่องเข้าโอ้โหข้างนี้ไม่มีใคร อ้าย ออกด้านหลังไปนะทุกคน อ้าวไปด้านนู้นแล้วเธอ ฉันก็มัวแต่มอง มาแล้วครับไม่มีใครเลยครับโอ้โห ไม่มีใครเลยครับผม ช่วยกัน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  ไปอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับผมสู้ เฮ้ย เปิดขึ้นไปมีใครโอ้โห อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกัน ช่วยช่วยช่วยกัน โอ้โหลูกนี้ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ย้าย เออ กลับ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  กลับ เอ้ย ตอนนี้ก็ บอลเป็นของสุรศักดิ์บุกขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้มันน่าจะ งานหนักหน่อยพี่ไอ้ เล่นง่ายๆไปให้พี่แบงค์ แม็กเฮ้ย แม็ก ไอ้ เอ้ย กลับสิกลับประตูกลับ หมดไหมพี่ ยังไม่หมดเนาะ เธอฉันเข้าโรงเรียน
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู
ตอนที่เราไปบิวกัน
ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอย่างนั้นนะเอาอยู่ ระดับความมันการันตีอารมณ์ที่เฟรียนนี้สิฉันสู้ ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจากเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุดกูรู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ฉันเชื่อว่าคนอย่างเธอ ก็คงไม่ย หยอก ถ้าเชื่อใจคนอย่างฉันลองมาคุยกันคงดีนะขอบอก ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจากเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุดหูรู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย คนเกินร้อย ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย Yeah.